ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตลาดวิเคราะห์นะคะ และในช่วงนี้เราจะไปติดตามงานของบริษัท GFF Thailand จำกัดค่ะ ผู้จัดจำหน่าย The Face Shop นะคะ เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของเกาหลี และในวันนี้ The Face Shop ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ Oil Control Water Cushion นะคะ และในวันนี้เราได้รับเกียรติให้สัมภาษณ์จากคุณพิธานองค์โคสิทธิ์ประธานกรรมการบริหารด้วยค่ะ และบรรยากาศของงานจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Face Shop ก็เลยออกตัวที่สำหรับ บ้านเรานะครับเหมาะสำหรับอากาศบ้านเรา เพื่อไม่ให้คนที่แต่งเนี่ยดูหน้ามันหน้าเหนียวเหนอะนะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนหน้ามันส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับคนทำงานอายุประมาณ 30-40 นะครับ นะครับปีนี้จริงๆโดยรวมเนี่ยนอกจากตัวที่เรา launch Oil Control แล้วเนี่ยเราก็ยังมี Product ที่เรา launch ค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงเดือนที่ผ่านมาเราก็ launch ตัว Character Mask นะครับซึ่งจริงๆก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับภายใน2เดือนเราขายไปประมาณ 50,000 แผ่น นะครับแล้ว ก็ยังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วปีนี้จริงๆ ทุกอย่างเนี่ยของ The Face Shop ก็ไปได้ตาม target นะครับที่เราเคยให้ไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ โดยรวมเนี่ยยอดขายเราก็โตขึ้นประมาณ 100% จากปีที่แล้วนะครับ เป็น300ล้านนะครับใน ปีที่แล้วมาปีนี้นะครับช็อปที่มีนะวันนี้เราก็มี45ช็อป นะครับ ส่วนใหญ่เราก็เปิดตามเซ็นทรัลนะครับแล้วก็สาขาโลตัสนะครับแล้วก็บิ๊กซีบ้าง นะครับ strategy เราก็ยังจะไปทางด้านที่เป็นช็อปเองนะครับ ไม่เน้นไปทางเคาน์เตอร์มากนะครับเนื่องจากเราต้องการ ให้ลูกค้าของเรานะครับมี environment นะครับอย่างที่เราอยากให้เป็น นะครับแล้วก็มี product variety product ใหม่ๆให้เลือกในร้านนะครับสำหรับ ทุกสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็ ปีนี้ก็คงจะเปิดอีกประมาณ5แห่งครบ50ช็อปนะครับในขณะปีหน้าเราก็ target ที่ว่าเราจะ double ยอดขายไปอีกเป็น600ล้านนะครับแล้วก็เพิ่มช็อปเป็น70ช็อป นะครับ ปีนี้The Face Shop ก็เป็นขึ้นมาเป็นอันดับ1ใน3นะฮะของเครื่องสำอางเกาหลีนะครับในเมืองไทยนะครับแล้วก็ มองว่า ในปีหน้าและปีถัดไปก็ยังเป็นโอกาสที่ The Face Shop จะเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ ก็ เรียกว่า เขาก็จริงๆมี offer The Face Shop ในประเทศอื่นให้เราด้วยแต่ว่าจริงๆตอนนี้key หลักของเราก็ยังเป็น The Face Shop ในเมืองไทยที่เราจะโฟกัสนะครับปีหน้ามาเราอาจจะเริ่มเอาแบรนด์อื่นเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในช่วงปีนี้เนี่ยผมว่า key หลักก็ยังคือการ โต The Face Shop ให้แข็งแรงที่สุด ผมว่าตัวนี้ยังเป็น strategy เหมือนกันนะครับว่าคือจะขยายไปด้านไหนขยายไปด้านต่างประเทศหรือขยายไปด้านเอาแบรนด์ใหม่เข้ามาผมว่า โดยส่วนตัวเนี่ย ผมมองเป็นโอกาสไหนที่เราทำได้เนี่ยเราก็จะทำนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์ใหม่เนี่ยก็จะมีข้อที่ได้เปรียบเสียเปรียบก็คือ เรามีคู่ค้าในเมืองไทยเยอะแล้วนะครับมี distribution network ในเมืองไทยเยอะแล้วทีนี้ถ้าเอาแบรนด์ใหม่เข้ามาก็จะง่ายแต่ไปต่างประเทศเราก็ต้อง อาจจะต้องหาคู่ค้าคนใหม่นะครับเพราะเราอาจจะไม่รู้จัก ห้างที่นั่นเลยนะครับทีนี้เนี่ยแบรนด์ในเมืองไทยเนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสมากกว่า นะครับ The Face Shop เนี่ยเป็นบริษัทลูกของทาง LG Group ที่เกาหลีนะครับซึ่ง LG Group เนี่ยมีเครื่องสำอางประมาณ20กว่าแบรนด์ นะครับแล้วก็ strategy ของเราก็คือไม่ใช่แค่ทำแบรนด์เดียวก็จะมีแบรนด์อื่นอีกนะครับตอนนี้เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเราพยายามให้ The Face Shop เนี่ยแข็งแรงเพราะว่ายังไงเนี่ยเกาหลีก็ยัง support The Face Shop มากที่สุดเนื่องจากว่า เป็นแบรนด์ที่ขายดีที่สุดในเกาหลีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่ม มองถึงแบรนด์อื่นแล้วก็เอาเข้ามาขยายมากขึ้นนะครับคงจะมีแบรนด์ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าอันนั้นเป็น key ของเราที่เราเลือก The Face Shop ตั้งแต่ต้นนะครับ ปีนี้เหรอครับ ปีนี้ผมว่าตลาดอาจจะไม่ได้โตมากอย่างปีก่อนๆเนื่องจากว่าก็อย่างที่รู้กันนะฮะก็เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากเหมือนเมืองไทยปีนี้เนี่ยส่งออกก็ลดลงนะครับหลายๆอย่างก็ลดลงนะครับConsumer ก็ผมว่ารัดเข็มขัดมากขึ้นนะใช้อะไรก็ระวังขึ้น นะครับ ผมว่าเฉลี่ยก็น่าเมื่อก่อนน่าจะโตประมาณ 5-10% ครับ ตัวใหม่นี่ก็น่าจะประมาณสัก 10% ของยอดขายคือเรา forecast ว่า ภายในถึงสิ้นปีครับคือเรา launch ประมาณเดือนนี้เดือนหนึ่งก็น่าจะประมาณ 3-4 พัน SKU ที่เราขาย นะครับ ผมว่า Product ใหม่ๆหลายๆตัวก็เป็น Sales Growth ของเราคือเดือนที่แล้วเราก็มี Character Mask ที่อาจจะพอเห็นกันบ้างนะฮะก็เป็น Sales Growth ของเราปีนี้เดือนนี้เราก็มี Cushion เดือนหน้าเราก็จะมีอีกครับเดือนหน้าเราก็จะมี Eye Hair นะฮะเป็น sunblock เทคโนโลยีใหม่ของเกาหลีเหมือนกันเดือนถัดไปเราก็จะมีเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น Product ที่ launch ใหม่เนี่ยเรามองว่าปีนี้เนี่ยเป็น Product ที่เหมือนกับเหมาะกับไทยมากขึ้น นะเราก็จะ push ไปเรื่อยๆ
ดีก็เนี่ยเขามาชวน ก็ผมว่า ถ้ามองคือเรามองเป็นเรื่อง ตลาดใช่ไหมตอนที่คุยกันอ่ะคือเราคือต้องบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยแน่นอนเราไม่ได้อยู่ในวงการเครื่องสำอางเราไม่ได้มีความรู้ผมก็ยังโง่ๆอยู่เลยเพิ่งมาสก์หน้าเป็นไม่นานมานี้นะครับก็แต่เราดูจากตลาดที่มี
ใช่
potential ตอนนั้นก็คืออยากทำอะไรด้วยกันนะครับเพราะก็สนิทกันดีเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่กันก็อยากแล้วก็ไปดูว่าอุตสาหกรรมไหนที่มันมี growth แล้วมันถ้าเกิดเราใช้ที่เรามีแล้วสามารถลงไป penetrate ตลาดได้ครับก็แอมก็เริ่ม research จากหลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็เจออุตสาหกรรมที่ผมว่าเซ็กซี่อ่ะก็คืออุตสาหกรรมเนี้ยมันตลาดใหญ่แล้วก็ มี player ที่เราน่าจะพอแข่งได้เพราะว่าไม่ได้มี player ยักษ์ใหญ่เยอะนักนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็น trendy แล้วก็ทางแอมก็เริ่มติดต่อ ทางเกาหลีแล้วพอดีได้ partner ดีด้วยและได้ลงทุนคือ search ไปเรื่อยๆแล้วมันผมว่าจังหวะหลายๆอย่างเจ้าของเดิมก็ อยากขายเราพอดีนะฮะเราก็เลย ใช่ใช่ครับ
เราไม่ได้ take ทั้งหมดครับ ยังเป็นบริษัทลูกของ LG อยู่นะครับ แต่ว่าเรา take ในเมืองไทยทั้งหมดบริหาร นะครับ จริงๆจริงๆอย่างที่คุณโจ้บอกนะครับ คือเราคุยกันแล้วเราเหมือนเห็นเป็นโอกาสนะครับ โอกาสในที่นี้คืออะไรคือเหมือนตอนแรกที่เราคุยกันว่าเมื่อก่อนเนี้ยนะครับ direct sale เนี่ยจะเป็นของที่ strong มากๆในเมืองไทย เพราะว่า ช็อปหรือ department store ก็จะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็ต้องไปขายในห้องแถวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่าในอนาคตหรือว่าช่วงนี้แล้วก็แล้วแต่เนี่ยห้างเปิดใหญ่ใหม่ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นโลตัสบิ๊กซีเซ็นทรัลนะครับทำให้คนเนี่ยก็ เหมือนอยากได้ของที่มี variety มากขึ้นทำให้ ในอนาคตก็จะเป็นช็อป stand alone ในเมืองไทยค่อนข้างเยอะ
อ่ะเราลงได้แต่ว่าเราก็จะขาวขาวกว่านิดนึงแต่ว่าอ่ะเราสามารถเลือกใช้ตรงนี้เป็นบริเวณจุดๆแล้วอยากจะบอกว่าแสงมันร้อนมาก
<laughs> อาจจะต้องการ test ตัว Oil Control <laughs> Water Cushion นะฮะ ว่าเออเนี่ยดูกระจ่างใสจริง ๆ คืออยากจะบอก
บนแป้งด้วยอีกทีหนึ่งก็ได้ เพื่อให้ความแววนะคะ อย่างเราก็ยังลงเบาๆไปก็ได้ มันก็จะเหมือนกับว่าเออโอเค ไม่ได้ทำให้ดูหน้ามันนะ แต่ว่าฉันเหมือนกับคืนความเด็กให้กับเหมือนใบหน้าของเรานะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวแชร์จะให้ดูเนื้อสัมผัสด้วย
ผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะฮะ ซึ่งในตัว Oil Water Control Water Cushion เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แต่งให้สาวๆ เป็นสไตล์เกาหลีได้ แต่งไปปาร์ตี้กับสาวๆ ใช้
จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยเป็น shop stand alone ค่อนข้างเยอะกว่าเมื่อก่อน อย่างเช่นมี Beauty Buffet มี Karmart มีนะครับซึ่งเมื่อก่อน 10 ปีก่อนอาจจะยังไม่มีนะครับมี แบรนด์ใหม่ๆเข้ามาเกาหลีที่เป็น stand alone shop นะฮะเมื่อก่อนเคาน์เตอร์ก็จะยังทรงๆของเขาไปนะครับทีนี้เนี่ย เกาหลีเนี่ยผมมองว่าตอนที่คุยกันหมดเลยนะฮะทั้ง3คนก็คือมองว่ายังมีเหมือนกับโอกาสอยู่ในนั้น เพราะว่าแบรนด์ที่เกาหลีเอามาเนี่ยคนไทยเนี่ยจะเห็นว่าบินไปซื้อที่เกาหลีแต่ทำไมไม่ซื้อที่เมืองไทยเนื่องจากราคาจะสูงนะฮะผิดกับเกาหลีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนไทยไม่ใช้เกาหลีกลับเป็นเครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวคนเอเชียมากกว่านะฮะเหมาะกับผิวคนเอเชียมากกว่า แบรนด์ฝรั่งนะทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองเป็นโอกาสว่าถ้าเราทำเอามาทำนะฮะปรับราคาลงทำ marketing ให้ดีคนไทยจะได้ของที่ดีในราคาถูกใช้เนี่ย น่าจะเป็นโอกาสของเราได้แล้ว ก็เลยคุยกัน3คน ก็คุยกันมา
ฟังดูแบบการตัดสินใจแบบผู้ชายผู้ชายนะคือคิดเรื่อง <laughs> คือไม่ได้ตัดสินใจจากเรื่องความสวยความงามตัดสินใจจากโอกาสแล้วก็ต้องลองเรื่อง distribution เรื่อง product เรื่อง pricing นะฮะ
แต่เราก็ส่งคือเพิ่นผมมีน้องสาวด้วยน้องสาวก็
ใช่ เราก็เลยต้องไปตาม
ไปดู Product มาว่าเขาชอบอะไรคือเราผู้ชายฮะอย่างที่พี่โจบอกเรา
เราเป็นพวกหยาบเราก็เลยจะมีน้องสาวมีภรรยาผมอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยจะเริ่ม
เราใช้แป้งไม่เป็น ใช่ก็จะเป็นน้องสาว
ก็จะ พวกนี้เป็น
ภรรยาพี่โจพี่ตั๊กนะฮะก็คือช่วยกันไปดูว่า Product ไหนเอามาลองบางทีซื้อกันมาเป็นกระเป๋าเลยมาลองใช้นะครับแล้วเราก็มองว่าอันนี้ pricing ดี product ดี เราก็เลยคุยนะครับคือจริงๆเราตอนแรกผมก็ทำ short list มาแต่มันไม่ short มันยาวมากนะครับแล้วก็เราลองไปเรื่อยๆแล้วเราก็ตัดแล้วเราก็คุยนะฮะเราเหลืออยู่แค่ 2-3 เจ้าเท่านั้นเอง ที่เราไปคุย นะครับแล้วสุดท้ายเราก็เลยเลือก The Face Shop ผมว่าเขาทำค่อนข้างดีครับคือผมว่าเครื่องสำอางคือจริงๆพวกผมไม่เก่งเรื่องเครื่องสำอางเลยครับพอจะดูกันออกนะครับแต่ว่าผมว่า โดยหลักโดยรวมเนี่ยเราก็ต้องมีการ train BA ทุกอย่างก็เกี่ยวกับ จริงๆเนี่ยทำเครื่องสำอางเนี่ย asset ส่วนใหญ่อยู่ที่คนนะอยู่ที่ ทีมผู้บริหารอยู่ที่BA ขายนะครับถ้าเกิดเขาเนี่ย เข้าใจของอธิบายของให้คนขายได้นะครับคนซื้อเข้าใจนะครับแล้วก็ ใช้ Product เองบ้างเนี่ยผมว่ามันก็จะขายได้นะครับมีโอกาสขายได้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยไม่ ผมว่าเรามา concentrate จริงๆเรามาแล้วก็มา concentrate ด้านนี้ทางเกาหลีเนี่ยเขาทำได้ดีเพราะว่า ทางเวียดนามนะครับเขาทำได้ดีเพราะว่าเขาเนี่ย ทำมานานเทรนเนอร์เขาอย่างเดียวมีประมาณ20คน นะเพื่อเอามา train BA เขาเนี่ย member เขามีเป็นล้านนะ ฮะ อ๋อไม่ใช่ครับเขาก็เปิด shop ไม่กี่ shop เองนะ shop น้อยกว่าเราอีก เปล่าครับยังครับไม่ได้ครับไม่ได้เขามี คือจริงๆเขาก็มี partner ที่เขา happy แล้วเหมือนเราอย่างเงี้ยครับเขาก็จะไม่ ได้ให้ไปยุ่ง
พูดตรงๆเราอยากทำ Face Shop ให้ดีอย่างน้อยก็ในปีหน้านะทำให้ดีที่สุดนะครับอย่างที่พี่โจ้บอกเราก็จะเห็น จุดที่ เกรงใจแล้วก็จุดที่เชื่อว่าเราทำได้ผมว่าถึงแบรนด์นั้นนะเราก็คงด้วยสถานการณ์อะไรตอนนี้มันก็ต้องคิดอีกทีว่าเราควรจะเป็นแบรนด์อะไรนะเพื่อที่จะมาช่วยเสริม TFS Thailand แน่นอนว่าเป้าหมายหลักอย่างที่คุณพิธานบอกคือเราต้องการมีหลายแบรนด์อยู่แล้ว นะครับแต่ว่า Face Shop ต้องแข็งแรงคือยังไงรากเราต้อง ของเราต้องแข็งแรงก่อนนะฮะเรื่องฐานเรื่องอะไรที่เหลือมันก็จะไปได้ง่ายขึ้น
กระทรวงพาณิชย์ก็ได้
ผมว่า ประมาณสัก ไม่เยอะครับประมาณสัก หลัก ทั้งหมดเลย
ตอนมาเนี่ยเขามีแค่19 สาขา
แต่ว่า
19
ยอดรวมเดือนหนึ่งก็อาจจะ
น้อยฮะ
น้อยครับประมาณสัก 3-4 ล้านอะไรเงี้ย
ปีนึง
3-4 ล้านเดือนหนึ่ง
3 ล้าน
ครับ
ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะ
ตอนแรก
ตอนแรกนะครับนี่พูดถึงตอนแรก
มันเดิม
นี่ก็ขึ้นมา3-4เท่า
3-4 เท่าก่อนที่เราจะเข้ามาใช่
ครับ
ดำเนินงานในปีนี้ของ The Face Shop ก็เป็นที่น่าพอใจของทางผู้บริหารนะครับแล้วก็อย่างที่เราบอกยอดเราโตเกินกว่า 100% จากปีที่แล้วนะครับมาอยู่ที่ประมาณ300ล้านบาทนะครับ Target เราจริงๆก็ประมาณนี้แหละครับ กลยุทธ์ในปีหน้านะครับเราก็มีแผนที่จะขยายช็อปไปอีกเป็น70ช็อปนะครับจากเดิมปีนี้น่าจะจบที่ประมาณ50ช็อป นะครับแล้วก็ยอดขายเรา ตั้งเป้าไว้ที่จะโตประมาณ 100% จากปีนี้ครับผม ผมว่าก็มีนะครับ เนื่องจากคู่แข่งเราก็เป็นเจ้าใหญ่พอๆกับเรานะครับการที่เขา ถอยออกไปจากตลาดนะครับก็ทำให้ลูกค้าก็หันมาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของทางเราแทนครับผม ผมมองว่า ภาวะการตลาดของปีหน้า ตลาดโดยรวมไม่น่าจะต่างกับปีนี้มากนะครับผมว่าก็ยังเป็นตลาดที่ ไม่ได้เติบโตสูงนะครับเป็นตลาดที่เติบโต เล็กน้อยนะครับผมว่าการแข่งขันก็ยังสูงอยู่นะครับทาง The Face Shop ก็มี โปรแกรมที่จะทำการตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์สื่อหนังสือพิมพ์นะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็โปรโมชั่นกับทางที่ร้านนะครับแล้วก็เรามี product ใหม่ที่เตรียมจะ launch ของปีหน้าอยู่ค่อนข้างเยอะ ผมว่าตัวนั้นจะเป็นตัวหลักที่จะใช้ในการทำการตลาดปีหน้าครับ อ๋อผมมีตั้งแต่ ครึ่งปีแรกแล้วก็ครึ่งปีหลังครับหลาย item เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น สกินแคร์ตัวใหม่ๆนะครับแล้วก็ makeup ไม่ว่าจะเป็น cushion จริงๆเนี่ยเรามีเตรียมไว้อีกประมาณ4ลายนะครับเป็นลายที่ เป็นลายกลาง2ลายแล้วก็เป็นลายสูงที่เป็นCC อีก2ลายนะครับ
ค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของงานในวันนี้นะคะและครั้งหน้า The Face Shop จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหนนั้นเราไปรอติดตามชมกันนะคะและในวันนี้หมดเวลาของรายการตลาดวิเคราะห์แล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ